สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ เข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ประจำสัปดาห์ที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายนนะคะ เดี๋ยวเรามาหยิบไพ่สามใบไปพร้อมกันเลยค่ะ จะหยิบใกล้กันนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ชาวราศีเมถุนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องงานในรอบสัปดาห์ที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายน เรื่องงานนะคะ สิ่งที่คุณคิด โปรเจกต์ที่คุณทำไว้นะคะ จะสำเร็จไปได้ด้วยดี การลงทุนก็เหมือนกันนะคะ พอได้นะคะ สำหรับพนักงานที่เป็นพนักงานประจำนะคะ พนักงานบริษัท บริษัทที่คุณอยู่ คือจะอยู่ได้นานนะบางคนนะนะคะ คือ ห้า ปี สิบ ปีเลยนะคะ หรือการร่วมหุ้นลงทุนกิจการนี้นะคะ ก็คือสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ ส่วนเรื่องความรักของคนโสดนะคะ ชาวราศีเมถุนสัปดาห์นี้ เขาบอกว่าอยู่ในช่วงที่ Lucky in Love อาจจะพบเจอคนที่ถูกใจ ไม่ได้บอกว่าเจอเนื้อคู่นะ จะเจอคนที่ชอบนะคะ เจอแล้วปิ๊งปัง อืม แล้วก็มีอีกเกณฑ์หนึ่งนะคะ อาจจะได้เจอคนที่มีครอบครัวมาแล้ว พ่อม่ายแม่ม่ายหรือเป็นรักครั้งที่สองนะคะ หรืออีกสอง อีก อีกเลขสองแง่หนึ่งก็คือเป็นรักเพศเดียวกันนะคะ ก็คือหญิงรักหญิงชายรักชาย ช่วงนี้สัปดาห์นี้นะคะ อยู่ภวังค์ของความรัก ส่วนคนที่มีครอบครัวท่านที่มีครอบครัวนะคะ เกณฑ์จะมีเขาเรียกว่าตั้งครรภ์มีบุตรธิดามีโอกาสเป็นไปได้นะคะ เกณฑ์คุณแม่คุณพ่อนะคะ ตัวนี้บางท่านนะแอบแบบมีลูกแฝดอย่างเงี้ยเออคือเป็นสัปดาห์ที่ดีนะคะ ต่อให้สัปดาห์นี้แย่ก็จะมีเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เหตุการณ์เลวร้ายตรงนั้นผ่านไปได้นะคะ คือไม่ต้องห่วงนะคะว่ามันจะแย่ตลอดสัปดาห์เนาะ เป็นไปไม่ได้นะคะ มีได้โชคอาจจะได้โชคจากบริวารหรือบุตรของท่านนะคะ อันนี้เป็นดวงสำหรับชาวราศีเมถุนประจำสัปดาห์ที่ แปดถึงสิบสี่ นะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้แม่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ